ความอดทนคือบันไดสู่ความสำเร็จ ความอดทนคือคุณสมบัติที่สำคัญ สำหรับการก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จในชีวิต หลายคนมองว่าความสำเร็จเกิดจากความเก่งหรือโชคชะตา แต่ความจริงแล้วความอดทนต่างหากที่เป็นหัวใจหลัก พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า จิตที่มั่นคงและอดทน จะสามารถผ่านความทุกข์และอุปสรรคได้อย่างเข้มแข็ง การอดทนไม่ใช่แค่การทนทานความเจ็บปวด แต่คือการเข้าใจและรับมือกับความยากลำบากอย่างมีสติ ลองนึกถึงต้นไม้ที่เติบโต ต้องอดทนกับลมฝนและแดดจ้า ก่อนจะได้ผลิออกออกผล ชีวิตก็เช่นเดียวกัน ต้องผ่านความอดทนและความพยายาม จึงจะได้ผลแห่งความสำเร็จ เมื่อใจอดทน จะไม่ถูกคลื่นความยากลำบากซัดไปอย่างง่ายดาย ความอดทนเป็นบันไดที่นำไปสู่ความสำเร็จ ทีละขั้นทีละก้าวอย่างมั่นคงและสงบ การฝึกใจให้มั่นคง การมีใจมั่นคงคือหัวใจสำคัญของความอดทน ใจที่มั่นคงช่วยให้ผ่านอุปสรรคและความท้าทายได้โดยไม่หวั่นไหว พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักความไม่เที่ยง ทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เมื่อใจเข้าใจเรื่องนี้ได้ จะไม่หวั่นไหวต่อความเปลี่ยนแปลง ลองนั่งสงบสงบสังเกตใจ เมื่อใจเจอความกังวลหรือทุกข์ ให้รู้สึกและรับรู้โดยไม่ตัดสิน การฝึกใจให้มั่นคงต้องทำอย่างสม่ำเสมอ เหมือนการฝึกกล้ามเนื้อ เมื่อฝึกบ่อยๆใจก็จะแข็งแรงขึ้น เมื่อใจมั่นคงจะไม่ถูกคลื่นลบของอารมณ์พัดพาไปง่ายๆ ความอดทนไม่ได้หมายถึงการเก็บกด แต่คือการรับรู้และตอบสนองอย่างมีสติ ในชีวิตจริงเมื่อเจอปัญหาใหญ่ ให้ใจสงบและตั้งมั่น หายใจเข้าออกอย่างลึกๆ เมื่อใจมั่นคงการตัดสินใจจะชัดเจน และไม่สับสนไปกับอารมณ์ การยอมรับความจริง การยอมรับความจริงคือจุดเริ่มต้นของความอดทนที่แท้จริง เมื่อใจรับรู้ความจริงได้อย่างตรงไปตรงมา จะช่วยลดความทุกข์และความวุ่นวายในใจ พระพุทธเจ้าสอนให้เห็นความจริงของชีวิต เช่นทุกความไม่เที่ยงและความไม่มีตัวตน ความเข้าใจนี้เป็นพื้นฐานของการปล่อยวาง ลองมองความจริงในสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่หลบเลี่ยงไม่ปฏิเสธ แต่ยอมรับด้วยใจที่เปิดกว้าง ความยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการสร้างพื้นฐานให้ใจมั่นคง พร้อมเผชิญกับความเปลี่ยนแปลง เมื่อตัดสินใจยอมรับความจริง จะรู้สึกเบาใจ และมีแรงที่จะก้าวเดินต่อไป ความอดทนเกิดขึ้นเมื่อใจไม่ต่อต้าน แต่ยอมรับและเปิดรับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างใจเย็น ใจที่ยอมรับความจริง จะไม่หลงทางไปกับความโกรธหรือความกลัว ทุกปัญหาที่ผ่านเข้ามา คือครูสอนใจให้เติบโตและเข้มแข็ง การยอมรับความจริงคือบันไดขั้นแรกของความอดทน ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จและความสงบภายใน การตั้งเป้าหมายอย่างมีสติ การมีเป้าหมายชัดเจน ช่วยให้การอดทนมีทิศทางและความหมาย แต่เป้าหมายที่ดีต้องตั้งด้วยสติ ไม่ใช่ความอยากที่วูบไหว พระพุทธเจ้าสอนให้รู้จักสติ คือความระลึกได้ในขณะนี้ ช่วยให้ตั้งใจทำสิ่งที่เหมาะสม ลองพิจารณาเป้าหมายของตนเอง ว่ามีความหมายจริงหรือไม่ และส่งเสริมความสงบสุขในใจหรือเปล่า เป้าหมายที่ตั้งด้วยสติ ช่วยให้เดินหน้าด้วยใจที่มั่นคง เมื่อมีเป้าหมายที่ชัดเจน ความอดทนจะเป็นเครื่องมือที่แข็งแรง ในทุกก้าวที่ก้าวไป ให้สังเกตใจว่ามีความสงบหรือไม่ เมื่อใจสงบและมีเป้าหมายที่ดี ความสำเร็จจะไม่ไกลเกินเอื้อม การตั้งเป้าหมายอย่างมีสติ คือเส้นทางสู่ความอดทนและความสำเร็จที่ยั่งยืน การจัดการกับความท้อแท้ ความท้อแท้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน เมื่อเผชิญกับความยากลำบากที่ดูเหมือนไม่มีทางออก พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักความไม่เที่ยงของอารมณ์ ความท้อแท้ก็เป็นแค่ลมผ่าน ที่จะผ่านไปหากใจไม่ยอมแพ้ ลองหยุดและสังเกตความรู้สึกท้อแท้ โดยไม่ตัดสินหรือหนีหาย ยอมรับความรู้สึกนั้นอย่างอ่อนโยน และเตือนใจว่าอารมณ์นี้ไม่ถาวร เมื่อจัดการกับความท้อแท้ได้ดี ใจจะกลับมาสงบและมีแรงต่อสู้ต่อไป การอดทนกับความท้อแท้ คือการฝึกใจให้แข็งแรงขึ้นทุกวัน ใจที่เข้มแข็งจะทำให้ผ่านความท้าทายได้ง่ายขึ้น และนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จอย่างมั่นคง อย่ากลัวความท้อแท้ แต่เรียนรู้ที่จะอดทนและก้าวผ่านมันไป การสร้างนิสัยอดทนในชีวิตประจำวัน นิสัยคือสิ่งที่ซึมลึกและกลายเป็นธรรมชาติของใจ การสร้างนิสัยอดทน ช่วยให้การเผชิญหน้ากับปัญหาเป็นเรื่องง่ายขึ้น พระพุทธเจ้าทรงสอนการฝึกฝนจิตใจผ่านความสม่ำเสมอ เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆเช่นการไม่โกรธเมื่อเจอความไม่สะดวก ฝึกใจให้อดทนกับความรำคาญและความล่าช้า เมื่อทำบ่อยๆใจจะคุ้นชินกับความอดทน แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่มีผลสะสมใหญ่หลวง นิสัยนี้จะนำไปสู่ความสำเร็จในระยะยาว การสร้างนิสัยอดทน เป็นหลักฐานของความมั่นคงในชีวิต ความอดทนกับความสัมพันธ์ ความอดทนเป็นสิ่งสำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างคน ความเข้าใจและการให้อภัยช่วยเสริมสร้างความอดทนในใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นคุณค่าของความเมตตาในทุกความสัมพันธ์ เมื่อต้องเผชิญกับความขัดแย้ง ขอให้ใจอดทนและเปิดรับความแตกต่าง การอดทนในความสัมพันธ์ ช่วยให้ความรักและความเข้าใจเติบโต ฟังใจของตนเองและของผู้อื่นด้วยความเมตตา การอดทนทำให้ความสัมพันธ์แข็งแรงและยั่งยืน และเป็นพื้นฐานของความสุขในชีวิตร่วมกัน ความอดทนกับความสัมพันธ์ คือทางสู่ความรักและความสงบในใจ ความอดทนและการเรียนรู้จากความล้มเหลว ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสู่ความสำเร็จ พระพุทธเจ้าสอนให้เห็นว่า ความผิดพลาดคือโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต เมื่อเจอความล้มเหลว อย่าท้อถอยหรือหมดหวัง ให้ใช้ความอดทนและสติในการวิเคราะห์ เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น และปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้น ไม่ใช่ศัตรูที่ทำให้ล้มเหลว ความอดทนทำให้ผ่านพ้นความผิดหวังได้อย่างมั่นคง และก้าวไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง ใช้ความอดทนและการเรียนรู้ เปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นก้าวสำคัญในชีวิต ความอดทนกับการดูแลสุขภาพใจและกาย สุขภาพใจและกายสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง การดูแลสุขภาพทั้งสองด้านช่วยเสริมความอดทนในชีวิต พระพุทธเจ้าทรงเน้นให้ดูแลร่างกายเป็นที่พำนักของจิตใจ เมื่อร่างกายแข็งแรง ใจจะมีพลังและความอดทนมากขึ้น ขอเชิญทุกคนฝึกดูแลสุขภาพใจด้วยการทำสมาธิ และดูแลสุขภาพกายด้วยการพักผ่อนและอาหารที่เหมาะสม ความอดทนเกิดจากพลังใจที่แข็งแรง ใจที่สงบช่วยให้ฟื้นฟูร่างกายได้ดีขึ้น และพร้อมเผชิญกับความท้าทายในชีวิต ดูแลใจและกายด้วยความอดทน เพื่อชีวิตที่สมดุลและมีพลัง ความอดทนคือบันไดสู่ความสำเร็จ ความอดทนเป็นคุณสมบัติสำคัญของผู้ที่ประสบความสำเร็จ พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำว่าการฝึกจิตใจให้มีความอดทน คือการฝึกตนเองในทุกสถานการณ์ ไม่มีทางลัดสู่ความสำเร็จ แต่มีทางเดียวคือความพยายามและความอดทน ให้ใจเป็นเหมือนภูเขา มั่นคงไม่สั่นไหวในทุกลมพายุ ความอดทนช่วยให้เติบโตและเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ ขอเชิญทุกคนใช้ความอดทนเป็นบันได เพื่อก้าวขึ้นสู่เป้าหมายในชีวิต แม้เส้นทางจะยากลำบาก แต่ความอดทนจะเป็นแสงสว่างนำทาง จงมั่นใจในพลังของความอดทน และเดินหน้าด้วยใจที่ไม่ยอมแพ้ ความอดทนคือบันไดสู่ความสำเร็จ ที่แท้จริงและยั่งยืนในชีวิต